มิสซี่เขา มิสซี่แอบหนีลูกขึ้นมาพักผ่อน เดี๋ยวแม่จะดูละ เดี๋ยวแม่จะดู เดี๋ยวจะเอาเข้าขึ้นมาดูชัดๆว่า ใครเป็นยังไงบ้างนะ ว่าใครแบบ อุ้ยอย่าเพิ่งร้องสิลูก ดูสิสาวน้อย สาวน้อย สาวน้อยหมูหวาน เขาลืมตาละ เสียงดังเจ้ยแจ้วเลย ไม่เอา เดี๋ยวแม่เอาลงไปให้ เดี๋ยวพ่อกับแม่เขาก็มาดู เดี๋ยวแม่เอาลงไปให้ลูก แม่เอาลงไปให้ แม่แค่อยาก เดี๋ยวแม่ถือให้ลูก แม่ถือให้ แม่ไม่เอาให้ลูก มันเจ็บนะ ไม่เอามิสซี่ โอ้ย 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 ตายแล้ว โอ้ย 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 ตาย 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 ไป เอาไปเข้ากล่องลูก จะไปไหนนะ เอากระโดด กระโดด อ๋อ จะเอาหนี เอาหนีแม่ โอเค โอเค เอาซุกไว้ตรงนี้ค่ะ ซุกไว้ตรงนี้นะลูกนะ ซุกไว้ตรงนี้นะ โอเค โอเค เดี๋ยวแม่มาเอา เดี๋ยวแม่มาเอาหมูหยอง หมูหยอง หมูหยอง แม่มิสซี่จะให้ไปนอนฝั่งนู้นลูก เดี๋ยวแม่ดูดิ ว่าหมูหยองอะ หมูหยองลืมตายัง หมูหยองลืมตายังลูก ฮะ หมูหยอง หมูหยองเขายังไม่ลืมตาจ้า วันที่ 10 นี่คือวันที่ 10 แล้ว นี่คือวันที่ 10 แล้วที่ โอเค โอเค แม่เอามาให้แล้ว แม่เอามาให้แล้ว วันที่ 10 แล้ว หมูหวานลืมตาแล้ว แต่ว่าหมูหยองยังไม่ลืมตาเลย เห็นไหม ตาดำๆน้อยๆเนี่ย ตาดำๆน้อยๆเนี่ย โอ้ย สาวน้อยของแม่ลืมตาแล้วค่ะ น่ารักเชียว น่ารัก ปะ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  โอเค โอเค มาอยู่ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะ อามิซี่มาหาลูกสิลูกมา มาหาลูกมา อุ้ยไม่ร้อง ไม่ร้อง ไม่ร้อง อุ้ย อามิซี่ลงมาหาลูกมา อุ้ยร้องเจ้ยแจ้วเลย แม่เขา น้องกับพ่อเขา โอเค โอเค คลิปแค่นี้แหละ เอานอนนอน แม่ไม่กวนแล้ว แม่ไม่กวน แม่แค่อยากถ่ายคลิปเก็บไว้ว่าใครลืมตา ใครไม่ลืมตานะ หวังว่าพรุ่งนี้หมูหยองจะลืมตา เดี๋ยวเรามาเก็บภาพใหม่ ฝากกดไลค์ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ เอา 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 นี่เจ้าหมูหยองนะ เขาก็จะโต ตัวโตกว่านะ เอ้า หรือว่าลืมตาแล้วเนี่ย แม่ไม่เข้าใจนะเนี่ย ตาลืมยัง ไหนไหนแม่ดูซิ ไหนไหนไหนหมูหยองแม่ดูตาหน่อยสิลูก หนูลืมตาหรือยัง ฮะ หยอง หยองน้อยของแม่ หยองลืมตายังให้แม่ดูก่อน ยังไม่ลืมหรอกเพราะว่าหมูหวานเห็นตาน้อยๆเนี่ยลืมละโอ้ยหมูหวานตาน้อยๆเนี่ย ลืมละ แต่หมูหยองอะยังไม่ลืมตาใช่ไหมลูก หมูหยองจะลืมตาพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มาเก็บผ้าใหม่ครับ โอ้ย อามิซี่ลงมาหาลูกมาลูกมา